คุณของนอนนะ
ปลาลูกคอกจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อจัดไปจ้าวันนี้จัดไป ออกปลาลูกคอก ขอถ้วยป๊อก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 เลยจ้าความอร่อย จัดไปจัดไป เอาปลาลูกคอกจ้าวันนี้หอมๆเลยปลาลูกคอกน้อยจ้าใส่ผักอีตูหลายๆ ใส่ผักอีตูลงไป
ลูกนี้ใบมะขามอ่อนใช่เนาะ บ้านเขานี่เราบ่มีบักขามส้มส้ม
อีตูลงไปจ้า อ๋อหวกจะอ๋ออ๋อไอ ไม่ใช่หวกปลาลูกคอกโอ้ย ปลาแมนบ่ยาก
แม่ไผ่มาหา ลูกเพื่อน
อืม